อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับมิไลเกมมิ่งกับเกม Iruna Online เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ผมจะมาแจกของเนาะ ของในคลังผมก็แบบตัน หรือว่าอะไรวะตันเขาเรียกว่าตันวะ แจกอะไรดีวะ เดี๋ยว ดึงก่อนครับขอดูในคลังก่อน มี ชุดจอของเวท อ่าเรานี่ดึง ก็เป็นของที่ราคาไม่แพงอะไร บางชิ้นก็ไม่มีราคาเลย ผ้าพันคอแดงแจกไปเลยไม่ได้ใช้ ของเต็มไอหาเย็ดคก แป๊บนึงครับ ไอเทม ทิ้งก่อนครับ ทิ้งก่อน ทิ้งให้หมด มีอะไรทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมดเลย ทิ้ง มันมีแบบกดทีเดียวแบบว่าเลือกแบบทีเดียวแล้วแล้วแบบทิ้งอะ ทิ้งหมดยังเออหมดละ ไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ครับแคนเซิล อ๋อเออกดผิดว่ะ อ่า ดูอันนี้ก่อน ดึง ดึงผ้าคอแดง ผ้าพกหัวก็ไอ้นี่ไม่ได้อีกโอ้โห เออ มันตัน หัวโคลอน ถึง อ่าครับ ที่คาดผมเก็บไว้ผมมีอันเดียว โคราจิเก็บไว้ แอดโคนเซตดรอปนี่หว่า กลับกลับ นี่ผมยังมีของอีก เนี่ยวะ ของที่เอ้ย ลบวันที่เปิดอ่านแล้วใช่ ของที่น้องๆโดเนทมาให้ผมเนาะ โอริฮารุกอนเก็บไว้ก่อน ซาโลแพงรับเออ ซาโลแพงนี้รู้สึกว่า ตอนนี้แบบแม่งแค่ถูกแล้วเนาะ ถูกแบบถูกเกินอะซาโลแพง ตอนแรกแบบไอ้นี่เลย แบบแม่งราคาโคตรแพงอะ ดูตอนนี้ดิ ให้ฟรียังแบบคนจะไม่เอาเลย เออกำไรมานับรับไปหน่อย อ่าผมจะรับจนกว่า ของผมจะเต็มเอาไปแจก หนูหนู มีอะไรวะ มีซันต้า มีซันต้า เกตเพลิงรอระอูออของไอ้ทำ เออนี่ปีกในตำนานเลยเนี่ย อ่ะพอแค่นี้แหละ เราจะหาคนเจอไหมครับวันนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกขอตัดภาพไปโลโคโค่แล้วกัน
For the stars of the night on the mirror ball.
อ่าครับเราก็ได้เจอคนแล้วเนาะ ได้เจอน้อง กาวครับ รับ รับตี้ รับตี้หน่อย รับตี้หน่อยน่าจะเป็นมือใหม่นะครับแบบเพิ่งเล่นเกมนี้ เดี๋ยวเชิญตี้ไป อ่าเชิญได้แล้ว เราก็จัดการ เทรดเลยนะครับเทรดเทรดเทรด ไม่รู้จะรู้จักผมไหมเนี่ย เมอร์เคียวอะไรเดี๋ยวขอดู อ่ะเอาสโลแพงไป กำไรมาน้ำไป กำหนด กดดิคิดอะไรวะ คนให้ของเนี่ยเป็นผมผมกดแล้วแบบกดแบบทีๆเลยตึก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  ติดตั้ง เมอร์คิวรี่มันคืออะไรวะ เอ้ยหมวกนี่ผมไม่ ผมไม่ให้ ดีนะเกือบเทไปละ อ่า อ่าน้องเอ้ยน้องเขาถามว่าเดี๋ยวมาเอาใช่ไหม ให้เลย ให้เลย แล้วเราก็แยกตัวแบบให้เขาสงสัยมึงเป็นใครวะอะไรแบบนี้หรือเปล่า เหลือมีใครไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ย มีว่ะ โอ้ ดูนี่ ไอ้นี่ไม่น่าใช่แบบคนธรรมดาแล้วแหละ ดูจากของของมันมีไหลด้วยไม่ให้มันละ คนอื่นอะ คนอื่น เดี๋ยวตัดภาพไปตอนผมหาเจอเลยแล้วกันนะครับ อ่าครับ ผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาละ เนื่องจากเซิร์ฟที่แล้วมันไม่มีคนเลย เซิร์ฟนี้ผมก็มาเซิร์ฟแรกเนาะ เซิร์ฟแรกนี่คนมีอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยมานี่ เซิร์ฟอื่นไม่มีคนเลยอะ trade อ้าว น้องคนนี้เอาหมวก ร่อน เฮ้ย ซาบูรันไป เอาเวน น้องคนนี้ไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่านะ ให้ให้ไปเลยครับ กำไรมานามไปอีกอันหนึ่ง ไป เออ คนนี้รู้งานว่ะ คอมเพตตี้ ปาร์ตี้ แยกครับ แยกย้าย ไหน เราต้องใช้สายตาในการเล็ง ใครวะเนี่ย ไอ้นี่วะ โอโปไอสัตว์ เย็ดโคก เราไปดูในถ้ำกันดีกว่าครับ ไปดูในถ้ำกันดีกว่า ดูจากของที่ใช้ตี น้องคนนี้สมควรได้รับ ปาร์ตี้ รับตี้ รับตี้ เออ เหตุ เอาไป เด็ดชาร์ปด้วย เอาโลไปหนู เอานี่ไปหนู หมดยังวะ อีกอันนึงแล้วกัน จัดไป ไม่ได้ใช้ ตึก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  อ่าครับ สำหรับนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้แล้ว ก็หมดตัวหมดตูด หมดทุกอย่างนะครับ แต่การแจกของครั้งนี้ก็มีเหตุมีเหตุการณ์หนึ่งที่สอนให้ผมรู้ว่า มึงไม่ควรจะมาแจกของตอนเวลาตีสองนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีคนไม่มีเด็กใหม่ เราก็ไม่มีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมลืมวะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้วะ แต่ถ้าสมมุติใครจะแจกของกรุณาแจกตอนทุ่มสองทุ่มนะครับ อย่ามาแจกตอนตีหนึ่งนะครับ ไม่งั้นซวยเลยซวยไอ้ไม่ใช่เราซวยนะครับ แบบเราไปแจกผิดคนอะไรแบบนี้เนาะมีธนูไหมคะ ไม่มีนะ คุณ มึงมึงผู้หญิงจริงปะเนี่ย ผู้หญิงจริงปะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ผู้หญิงจริงไหมเนี่ย What are your name? ผู้หญิงจริงไหม เราเราตอแหลนะโอ้ยกดผิด ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบใจถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เนาะใครที่จะแจกของก็อย่ามาแจกตอนตีสองนะครับ เพราะมันไม่มีคนอยู่ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย